สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเงินค่าทำศพนะคะ ว่าต้องทำหนังสือระบุให้ทายาทไหมนะคะ หากไม่ทำใครได้รับประโยชน์นี้นะคะ ซึ่งค่าทำศพสำหรับผู้ประกันตนแล้วนะคะ ถ้ามาตรา สามสาม สามเก้า ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ถ้ามาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนทางเลือกที่ สาม ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ โดยตามที่ทราบกันดีว่าเงินค่าทำศพไม่จำเป็นต้องแบ่งส่วนนะคะ สามารถรับได้คนเดียวครั้งเดียวนะคะ ดังนั้นจากประเด็นนี้นะคะว่าใครล่ะสามารถได้รับค่าทำศพนั้นได้นะคะ ก็จะจ่ายเงินค่าทำศพให้กับผู้จัดการงานศพและผู้จัดการงานศพเป็นใครบ้างนะคะ ผู้จัดการงานศพจะมีอยู่สามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นบุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุให้เป็นผู้จัดการงานศพนะคะ และก็เป็นผู้จัดการงานศพผู้ประกันตน ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นสามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องทำหนังสือระบุก็ได้นะคะ แต่สามารถแสดงหลักฐานว่าเป็นผู้จัดการงานศพผู้ประกันตน และกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นบุคคลอื่นนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนอาจจะไม่มีทายาทหรือเป็นบุคคลอื่นซึ่งดูแลผู้ประกันตนท่านนี้อยู่นะคะ ก็สามารถเบิกได้ในกรณีที่มีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนท่านนั้นนะคะ สำหรับหลักฐานหรือเอกสารที่ใช้ในการเบิกค่าทำศพมีอะไรนะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่เสียชีวิตสำคัญคือใบมรณบัตร สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมตัวจริงนะคะ ส่วนผู้จัดการงานศพก็จะเป็นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนของกองทุนประกันสังคม ถ้ามาตรา สามสาม สามเก้า ก็จะเป็นสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง มาตรา สี่สิบ ก็เป็นสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง มสี่สิบ นะคะ ซึ่งสามารถขอได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน หรือดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคม มีวิธีแนะนำในการดาวน์โหลดเอกสารการจัดการศพเรียบร้อย สำหรับใครที่ต้องการดูข้อมูลสามารถส่งคอมเมนต์มาขอลิงก์ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นหลักฐานการแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู สำเนาบัตรประชาชนของผู้จัดการศพพร้อมตัวจริง และก็สำเนาบัญชีธนาคารออมทรัพย์นะคะ หากมีพร้อมเพย์ก็ไม่ต้องใช้นะคะ สำหรับตัวอย่างหลักฐานการฌาปนสถานหรือมัสยิดที่แสดงว่าเป็นผู้จัดการศพนะคะ ซึ่งอันนี้สามารถดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ ซึ่ง ผู้ที่จะลงชื่อและประทับตาจะต้องเป็นสถานที่ที่จัดงานศพให้กับผู้ประกันตน ถ้าเป็นวัดก็อาจจะเป็นเจ้าอาวาสนะคะ ถ้าเป็นสถานที่ก็ต้องเป็นผู้ดูแลสถานที่นั้นๆที่มีอำนาจในการเซ็นรับรองและก็ประทับตานะคะ เราในฐานะญาติจะไปเซ็นเอกสารตัวนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารตัวอย่างที่ใช้ในการเบิกค่าจัดการ ศพนะคะ ต่อมาเราก็จะมาสรุปนะคะว่าเงินค่าทำศพต้องทำหนังสือระบุให้ทายาทไหม หากไม่ทำใครรับประโยชน์นี้นะคะ ก็สรุปให้ดังนี้นะคะว่าผู้มีสิทธิ์รับค่าทำศพจะประกอบด้วยสามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้นะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นสามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตร หรือบุคคลอื่นนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะทั้งสามกลุ่มนี้ ต้องสามารถแสดงหลักฐานได้และจัดงานศพให้กับผู้ประกันตนจริง มีบางกรณีนะคะไม่สามารถแสดงหลักฐานได้และไม่จัดการงานศพให้กับผู้ประกันตนจริง เคยมีกรณีสอบถามมาเช่น เป็นสามี เป็นภรรยา เป็น ญาตินะคะ ส่งเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนท่านนี้ทุกเดือน แต่ถึงเวลาผู้ประกันตนท่านนี้เสียชีวิต ไม่สามารถจัดงานศพให้กับผู้ประกันตนท่านนี้ได้ เวลาไปเบิกค่าทำศพก็จะเบิกไม่ได้นะคะ ต้องสามารถแสดงหลักฐานและเป็นผู้จัดการงานศพจริงเท่านั้น ต่อให้จะมีผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ แต่ถึงเวลาไม่สามารถแสดงหลักฐานและจัดงานศพให้กับผู้ประกันตนก็จะไม่มีสิทธิ์รับค่าทำศพนั้นนะคะ สำคัญไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ถ้าคุณสามารถแสดงหลักฐานได้และจัดงานศพให้กับผู้ประกันตนจริง คุณก็จะมีสิทธิ์รับค่าทำศพของผู้ประกันตนท่านนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นเงินค่าทำศพ ว่าจะต้องระบุให้ทายาทไหมหาก ไม่ทำใครรับประโยชน์นี้นะคะ แต่การทำหนังสือระบุก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ประกันตนที่อาจจะมีทายาทหลายคนนะคะ และจุดประสงค์ของ การจัดงานศพผู้ประกันตนท่านนี้อาจจะระบุไว้ว่าจัดแบบไหนยังไง คนที่ทำหนังสือระบุอาจจะ เข้าใจมากกว่านะคะ ผู้ประกันตนก็อาจจะทำหนังสือระบุเข้าไปให้กับ ผู้ที่จะจัดงานศพให้ก็ได้ในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ